สวัสดีค่ะ ด่วนศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โทษให้จำคุกลุงพลโดน ยี่สิบหก ปี คดีน้องชมพู่ ส่วนป้าแต๋นยกฟ้อง ด่วนศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โทษให้จำคุกลุงพลโดน ยี่สิบหก ปี คดีน้องชมพู่ ส่วนป้าแต๋นพิพากษายกฟ้อง หลังเป็นคดีดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลจังหวัดมุกดาหารนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค สี่ คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่วัย สาม ขวบ ที่หายตัวไปจากบ้านพัก ภายในหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ก่อนพบเสียชีวิตวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำพิพากษาจำคุกนายชัยพลวิภาหรือลุงพลจำเลยที่หนึ่ง มีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมาตรา สองเก้าหนึ่ง และฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี โดยไม่มีเหตุอันสมควรมาตรา สามหนึ่งเจ็ด วรรคแรก ลงโทษจำคุกกระทงละ สิบ ปี รวม ยี่สิบ ปี และชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ครอบครัวผู้ตาย ส่วนนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นจำเลยที่สองพิพากษายกฟ้อง ล่าสุดศาลจังหวัดมุกดาหารนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค สี่ แก้โทษ จำคุกลุงพลเป็นรวม ยี่สิบหก ปี ฐานเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี โดยไม่มีเหตุอันสมควร และอำพรางศพ ส่วนป้าแต๋นพิพากษายื่นยกฟ้อง ขอบคุณข่าวสดค่ะ